เอ่อไซเบอร์ผมอยากเห็นพี่เล่น Ra2 บัตรโปเกมอนนะพี่โปเกมอนคืออะไรครับ ไม่รู้จักเลย
Player defeated.
ไม่ต้องไปกลัวติดโควิด เพราะตอนนี้ก็ติดค่าเหล้าอยู่ <laughs> ติดค่าเหล้าไม่เท่าไหร่ครับนะพี่ตังเนี่ยครับ ติดเด็กนะครับ นี่ลำบากเลยนะพี่ตังไม่อยู่เรานินทาได้ครับทุกคน มาครับตรงนี้สีเขียวครับ คุณทอมนะฮะเป็นอิรักนะครับ ตรงกลางนี่คุณอัปเดเตอร์สีแดงครับ ฝั่งขวาสุดตรงนี้สีน้ำเงินนะฮะคุณลีฮูนะครับ ด้านล่างตรงนี้สีชมพูนะฮะคุณน้อยใจแม่ตรงกลางสีม่วงนะฮะโจทูเกมนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายตรงนี้คุณโจหลอยซีสีเหลืองครับ เดี๋ยวดูครับ มาเลยครับตรงกลางทำดีจริงๆฮะคุณโจทูเกมแม่แล้วมาเยอะด้วยครับ โอ้โหยังมานี่ก็ปั๊มปั๊ม จี ไอ ก่อนเลยครับ แล้วมันยืนดัก engineer โอ้โห ตรงนี้ต้องเอาคนไปช่วยแล้วครับ ไม่งั้นไม่ไหวแน่ นี่นะครับ sentry ขึ้นมารับ damage ฟินบ็อกแล้วอัด sentry ต่ออีกทีนึง อัด sentry ต่ออีกทีนึงไม่ไหวแล้วครับ หมดไปพันหนึ่งแล้วครับ สีแดงตรงนี้ แล้วโอ้โห ขึ้นมาสองอันเลยครับฟินบ็อกโอ้โห เดี๋ยวจะมาหลอยฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวดู ไม่ได้ครับ ฝั่งซ้ายนี่เป็นของสีเขียวหมดเลยครับ แม่คุณทอมทำได้ดีครับ แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ลุมอยู่สองหนึ่งพังไปเลยครับ ต้องซ่อมครับ ฝั่งขวาแบ่งกันไปคนละหนึ่ง ต้องถือว่าอย่างนี้แสดงว่าสถานการณ์ยังคงตัวอยู่นะเสมอกันอยู่ แล้วตรงนี้สีเหลืองมาแล้วครับ คุณโจหลอยซีปึ๊บแมงมุมกัด แมงมุมกัด engineer ว่าไง engineer เข้าทันครับเดี๋ยวชุดนี้โดนไปจุกสิครับ โอ้โห บ้านหายแล้วครับ แบบนี้ครับทางด้านคุณทอม โอ้ยงานงอกชุดใหญ่เลยครับ อุตส่าห์ยึดน้ำมันเข้ามาได้ครับ เงินนี่อย่างเยอะเลยนะโอ้โหแล้วไปเจอคุณหลอยซีคุณโจหลอยซีครับ ไปเอาบ้านเขามาครับแล้วโดนยิงลงแร่ด้วยอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหต้องปั๊มคนบุกอย่างเดียวแล้วตอนนี้ก็สีม่วงมาแล้วครับโจทูเกมฮะนี่ดุจริงนะแก๊งโจนี่ชุดนี้นี่แข็งโป๊กพอสมควรนะสงสัยต้องเรียกเด็กเกาะเบาะมาช่วยดูแลหน่อยแล้วครับ แบบนี้แม่ไม่ไหวแล้วครับโดนบุกอย่างหนักครับเละเทะแล้วตรงกลางคุณอัปเดเตอร์โอ้ยโจทูเกมนี่เขาฟอร์มดีจริงๆฮะชุดนี้แล้วดูครับไหลไหลลึกเข้าไปข้างในฮะริวฮูนี่โดนไปชุดนี้นี่บานแหบเหมือนกันครับ ยังไงต่อ มาแล้วครับเจอไรโน่ชุดนี้จะไหวหรือเปล่า แต่จำนวนเยอะกว่าไรโน่เยอะครับจำนวนเยอะกว่าไรโน่เยอะ นั่นแหละครับเรียบร้อยเลยแล้วยิงรถแร่ตรงนี้ ยิงลงรถถังก่อนยิงรถถังก่อนแล้วสามบั้งโอ้โหสามบั้งนี่ไม่ต้องห่วงแล้วครับ ยาวๆสบายๆครับแบบนี้ ยิงแตกแล้วครับ สีแดงชุดนี้เซนที่หมดแล้วครับ แล้วตรงนี้สีเขียวโดน เรียบร้อยเลยครับลินฮูบอกหนึ่งต่อสามไม่รู้ครับเพื่อนโดนก่อนแล้วผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงครับ ถ้าผมลงไปช่วยได้ผมจะลงไปช่วยนะ <laughs> เรียบร้อยครับสามนาทีสิบห้าวินาทีเท่านั้นเองครับโอ้โหมาอย่างไวเลยครับ มาเร็วไปเร็วจริงฮะโจทูเกมครับ หกหมื่นสองพัน คะแนนนะคุณโจหลอยซี สามหมื่นห้าพัน คะแนนครับคุณโจน้อยใจแม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนนคุณอัปเดเตอร์ แปดพันห้าร้อย คะแนนริวฮู เจ็ดพันเก้าร้อย คะแนนนะคุณต้อม คุณทอมนะ สี่พันสี่ร้อย คะแนนครับ